จะมาร่วมด้วยช่วยกันไลฟ์สดเพื่อจะสั่งจองหญ้า
มาส่งงานนะคะ
ดึงไปใส่
ค่ะ
ซื้อยังก็
ลูก
เลิศรักค่ะ
พอดี
มาส่งงานนะคะ น้องเลิศรักค่ะวันนี้ค่ะโอ้ชุดทหาร
ดาวไปดึงขาเขา
หลายอย่าดึงขาพี่
คอยก็ว่ามันยาว
อี
มันงามกลัวบ่ได้ตีนั่น
อยู่เด้ ฮะ
เมื่อกี้รอกลัว
เขางามกลัวบ่ได้งามกลัวบ่ได้
ไม่เจ้าว่ามันยาวบ่
พอดีคน
เจ้ามักยาว <laughs> 3 เมตรครึ่งเนาะ
ดาวไปดึงขา จับดาบเขา
เราไม่กล้วยกินดอกเดี๋ยวกล้วยน้องดาวหมดแล้ว ถ้าว่าอันมีเสือก
เสือกเด้อบ่ได้เอาเสือกให้เด้อ
เออเจ้าละสกิปที่การสกิปผม
โอ้
ได้โอ้ยอยากได้โอ้ยอยากได้โอ้ยอยากได้โอ้
ใส่ห่วงใส่ห่วงไปหนา
พี่คะ
ยอยากได้
โพดนี่
ช่วย1,000ค่ะ
ปัด
ขอบคุณเพื่อนในบางอันขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณแม่นานะมากๆนะคะขอให้ร่ำๆรวยๆนะคะเงินไหลกองทองไหลมานะ
ตามพี่กันอยากได้ ดาวบ่เอาดอก
น้อง
มาลา
คะ
ดาวดาวมงคลนะคะโอ้ยทำอะไรนี่
กับพี่ อยากได้ผ้าอยากได้ผ้า
อิจฉาเขาเด้ อิจฉาเขาได้ชุด
อิจฉาพี่ ของตัวเองก็มีไม่เอาอ้วน
พี่ของโตหำ พี่ของโตอยากใช้คือกันพี่ของโตอยู่พี่ เออนี่ของโตนี่ของไข่ของไข่ของ
ของข่อยของข่อยของข่อย ของข่อยของข่อยมาซาน พี่แลนพี่แลน300
ดาว
เลิศรักเลิศรัก
อย่าไปดึงผ้าพี่ห้วย
ฮะ
เออเออเออ
หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะพี่เดือนอย่ามาใส่ไฟหนู
เออเออ
อันนี้
เด้อ
เจ้าละละเจ้าเฮ้ยเฮ้ย
ห่วงแน่สิบ่ได้เฮ็ดหดเพลว
พี่เดือนบ่รักพี่แม่ว่อนตั้งใจสิบอกพี่ที่สมัยพนาเพิ่นว่าข่อยแต่เพิ่นใส่ไฟข่อย
เจ้าละนั่นนั่นเนี่ย
อ้าว
เว้ยเว้ยเว้ย
อยากได้
อันนี้ห่วงใส่ข้อด้วยนี่
อย่ามาใส่ไฟหนูเด้อเบิ่งเบิ่ง
เฮ้ย
โอ้ใส่พ่อ
ลูกใส่พี่น่ะ
เอา
แต่มันบ่ทันมีสายห้าสิบห้าสายเองดอก
เว้ยอุ้ย
ยาวยาวหัก
ดาว
อย่ามาใส่ไฟหนูเด้อ
โอ้ไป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 ถอดไปไปจะได้เฮี้ยงละ
โอ้ยอยากได้อยากได้ของอาลาเด็กของอาลากะมี
มึงบายไหมล่ะ
เออ
อยากได้ของเขาอยากได้ของเขาเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มันบายหรือสิดึง
เออเจ้าสิบายเจ้าสิดึงแล้วมึงแต่ดึงแล้วมึงเล่น จับ
เอาคอเบิ้งเขาคือรอแต่คอเบิ้งลูกเออเออคอเขาเบิ้ง
นั่นนั่นนั่น
พอมึง
เออคอเบิ้งเออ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 คอเบิ้ง
มาหูควมเถอะวะ
ไป
หูควมเถอะ
อย่าไปแก้ผ้า
รวมบ่
ขอบคุณค่ะป้าจรู
เขา
รวม
พร
เว้ย
เราไปใส่แค่
อย่าดึงของพี่แม่
นั่นนั่นนั่น
นั่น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 ญาติพี่รอกลัว
นู่นนี่
โอ้ข้อก็พอดีอยู่ตัว
งามงามงาม
ขนาดบริวัดได้นี่
งามอยู่
นายดึงก็พอ
มันไม่หนักตรงนี้ไม่มีตุ้มห้อยเนาะ
เออ
หาตุ่มมาเย็บเอา
คืออยู่
โอ้สร้างเย็บผ้ามาดีเฮ้ย สร้างเย็บผ้ามาเองเลย
อะ มาเองมาขายเลขกันเลยตะเลิด
ว้าวดังไงตำรวจจับ
เอาไม่ได้ขายเลขนั่นมันจับก็จับไปตี
เอาสิเออดึงไปแล้วดึงไปแล้ว
ละเด้อละถอยเพิ่นบ่ให้ได้จำนาย
นาน อ้างแต่ว่าแม่น่านาเพิ่นเข้ามาตัวเพิ่นเล่นโตนะ
ทางนี้มันมืดอ่ะ
เพิ่งเบิบเพิ่งเบิบเพิ่งเบิบ
เอา
หลวมไหม
คนผู้รอก็ใส่ยังไงกับ
ไปใช่แค่ตีนตุ๊กแก
มาแต่เฮ็ดแบบส่งแบบเตาแหมมันค่อยคือแหมแต่มัน
ก็เฮ็ดแบบตุ๊กโตที่เจ้าเอาให้นั่นนี่
เออต้นคืออยู่เป็นเตา
นี่ ไม่
แบบเตา
บายใช่
มันตีนึงสิมันบ่เข้ากันนะ
ตีนยุ่มสองข้าง
ปา ดแม่นานาว่าคือรอแทนลูกชายแหม่ว่าสัน
บนล่าง
ปะโตปะโต
ขอบคุณค่ะ
แต่ว่าถ้าตีนแบบนี้มันเหมาะสำหรับสร้างหน่อยได้
อันพี่นานาลูกชายพี่นานาปนอันนั้นหนูเด้อ
บ่ เอาตัวมันผ่า
นู่น action
ลูกชายพี่นานาปนอ้อยหนู
หนึ่งไหม เข้าใจบ่
นู่นนี่
มันเป็นรูปทรงคือเตาแม่นค่อยงาม
เออเออเออ
ทรงกลม
อืม
นู่น
มันแบนบ่ ค่อยอันนี้วะ
ทรงโค้ง
แม่นถ้าสีดาวสีเฮ็ดเป็นช่วงวงลี่แหม
ส่งโค้งมากสิแม่ ส่งมูลี่มากสิมันจะค่อย
เอาหลงบอกว่าไอ้ส่งวงนี้
อันนี้มันผ่านไล่ตรง
หึเจ้าบอกให้ข่อยเอาทรงนี้บ่แม่
ก็ว่าส่งดาวเด้เพิ่นว่าให้ส่งดาว
พี่จัน 200
แต่เพิ่นบอกว่าส่งดาว
เออก็ส่งดาวก็เลยได้ดาว
คืออยู่แต่ว่าบ่มองตีนมันแหมมันจะเป็นทรง
นั่นล่ะขอยแล้วว่าแซวข่อยบ่ได้แต่ข่อยเฮ็ดเพิ่นบอกให้เอาแบบของดาวหมดเลยข่อยก็ต้องเฮ็ดตาม
อ๋อ
ครูเอื้อ 300
โอ้ใส่ได้นานมากเลยนะเนี่ย
ครับ
งาม
อืม
ครูเอื้อ300ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ถ่ายเขาถ่ายอยู่ ไป
โอ้สวยรอรอ
เฮ็ดอันนี้ไม่บ่นี่แม่ตัดหม้องนี้มันเป็นทรงวงลี่แม่
เจ้าจะเอาทรงโค้ง
เออส่งโค้ง
อีหยัง
เอาไป
เอาตัวไหนครับตัวไหนถ้าส่งโค้งมันจะงาม
ฮะ โอ้ ยไปเดี๋ยวก่อน
มันไม่ลูกข่อยลูกข่อยก็ยุ่มเมดทะแล้ว
มันเหมาะสำหรับช้างตัวเล็กไง ถ้าทรงโค้งอ่ะอืม
อืม แต่เอาสำนิทก็
ฉันทำรายการนี่คือเขาบ่นี่
ถ้าเอาขึ้นสูงกว่านี้ก็สวยนะ
มันสิได้ทรงมันเองแม่
เพิ่น
อุ้ยเหลี่ยมเหลี่ยมเหลี่ยมสวยสวย สวยสวยสวย
ไปแก่ได้บ่ซั่นเอาส่งโค้ง
ได้มันก็ได้หมดแหละ
เจ้า
โค้งเออแก่
เดี๋ยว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 ข่อยถือเลขลอตเตอรี่ก่อนข่อยสิตัดให้เริ่มตัดให้ปากกระแง่งเพราะว่าข่อยเบิ่งแล้ว
นี่ นี่ป้า นี่แม่ตัดมันเป็นทรงโค้งนะ
ข่อยเบิ่งแล้วค่าตัดเพิ่นกับบ่แพงค่าผ่าก็บ่แพง
เดี๋ยวดาว
มันจะได้รับกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวข่อยถือลอตเตอรี่ก่อน
เว้ย
ข่อยมีพาอยู่อัน
ไอ้มันระยะตรงบ่ได้หรอก
เอานั่นขอกระสิเปล่า
เอฟซีเพิ่นส่งไล่เสือไม้ข่อยจะข่อยบ่มีเวลาข่อยไปหาเจ้าจ้า
เอาอันแนวมามาร์กให้เนี่ย
เอามา
มากว่าจะเอาโค้งตรง
ยาวปานนั้นมันได
ยาวปานใดจะมีปากกาบ่นี่เมจิก
จับพื้อออกง่าย ตัวจะมักซ้ำใด
เออเอาเมจิกมามาร์กให้เนี่ย
เฮ็ดเป็นทุ่งโค้งไหมล่ะมัน
มัน
นี่อันนี้เอา
สวย
สิได้งาม
มาอย่างนี้
มันสิเป็นจังซี่มันสิค่อยงาม
เอาซ้ำนี่บ่มองนี่แต่ว่าตรงนี้มันต้องลงอีกนะ
มาไล่ตรงมันบ่งาม
อย่างนี้นะโค้งขึ้นมา
บ่ให้พับย่นขึ้นเอา
หืม
ให้ยิบย่นขึ้นไว้เพราะว่าเราให้ยาวๆแต่ของผ่าให้ยาวๆบ่ให้ใส่ได้มือเดียวให้ใส่ได้หลาย
เพื่อมันใหญ่ดี เพื่อ แม่น
แม่น
แต่ว่าให้เฮ็ดโค้งขึ้น
เฮ็ด
เฮ็ด
เอา
โค้งให้แต่แค่เจ้าแต่งโค้งซื่อๆแหม
โครงเอาโครงเอา แต่ว่าเราก็คิดถึงอยู่ดอกเฮ็ดแต่สันมันจะได้ใช้ได้ดุน
ไม่ตัดผ้าใช่ไหม
แจ้งข่าวจะไปสั่งจองหญ้าค่ะพี่ติ๋ว
ตัดมันต้องตัดออกอยู่แล้วผ้าตัดมุม
ตัดมุม
ตัดมุมเฉยๆจะตัดมุม
ตัดเป็นมุมซื่อๆ
มุม
เฉย
ให้มันเป็น
สองข้างใช่
ๆเออเป็นวงรีซื่อ
แต่ความยาวก็เจ้า
จะไปสั่งจองหญ้า
ซ้ำเก่าเอา
เอา
ไว้ให้
ซ้ำ
ซ้ำ
กับแม่
เก่า
เก่า
ควานในวัน
แค่
เอาปิด
ที่ฉีดวัคซีน
ตัด
ตาล่ะปิด
ค่ะพี่ติ๋ว
ฮะ
ตาล่ะ
นานี่
มุม
ถ้าใครจะร่วมด้วยช่วยกันนะคะ
เดี๋ยวสิไปหาผ้ามาตื้มอีกดอกบ่นั้น
ค่ะ
มันไม่ต้อง
คนละ100 200นะคะเพื่อจะได้หญ้ามาให้กับน้องๆในวันที่
หึ
เอา
พ่อแม่ควานไปฉีดวัคซีนนะคะฉีดแอสตรา
จะเอาผ้ามาตืมมองได้ก็มา อ๋อใช่มันบ่มีมันบ่เหลือเลยผ้าเจ้า
ก็ไม่รู้ว่าฉีดมาแล้วจะเป็นยังไงเนาะ นะคะก็น้องๆก็จะมาทุกเชือกเลยค่ะแต่ว่าทยอยกันมาเรื่อยๆนะคะ
อืมคอสวยคอสวย
อ่าลูกถอย
แม่ท่านใดสนใจจะร่วมด้วยช่วยกันก็มาได้เลยค่ะ เราจะไลฟ์สดกันแค่ครึ่งวันนะคะเพราะว่าช่วงบ่ายเราจะไปเตรียมอุปกรณ์ข้าวมัน
เรา เฮาผู้ใด
วันนี้มาเยี่ยมบ้านน้องดาวนะคะ
ไก่ค่ะ เพราะว่าออเดอร์ข้าวมันไก่เกือบ300กล่อง
บ้านน้องดาว บ้านเลิศรัก
รายงานตัวค่ะ
มาทะเลาะแม่นะคะ
ลูกชายไปไหนคะ
อยู่เลยโดนดอก
ลูกชายว่าพ่อจะไปแล้วค่ะ
พ่อห้ามไม่อยู่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะฉันอาบน้ำฉันเตรียมตัวแล้วค่ะ
ขานี่ต้อง
เหรอห้ามไม่อยู่เลย
ค่ะเขาบอกว่า
เฮ็ดบ่
พอฉันมีงานฉันก็ไปน่ะเขาว่า
เออไม่เป็นไรค่ะงานส่วนรวมไปเลยไป
ยิบเขาจะหน่อยค่ะ
ฮะ
เลย
ค่ะ
ไม่ได้ยิบแต่ตีนตุ๊กแกให้
พันชนก 200
เออยิบแต่ตีนตุ๊กแกทั้งในเอา
นาย
พัน
เผื่อไว้เลย
ครับ
อาจจะมันเช่น
พ่อจะไปเอาย่าลูกพ่อเจ๊กจะไปเอาย่า
ต่อไปอีกต่อตีนตุ๊กแก
พ่อไปไหนพ่อจะไปไหน
อาจจะประมาณเช่น
โอ้ยปวดพูดเนาะลูก
เอาเงี้ยๆแบบนี้ก็ได้น่ะ
ไม่เดี๋ยวจะต่อให้ยาวๆไว้เลย
นี่ เงี้ยๆแบบนี้แหมเป็นเปิ่นเงี้ยๆนี่ก็ได้เลยเพราะว่ามันจะได้ติดอยู่เลย
พี่ทันชนก
เพราะว่ามันได้
เอาลงเหรอ
200 ขอบพระคุณมากๆนะคะ
ถอดมันยางดู จะสิมันหลุดไว้เห็นบ่จะเฮ็ดให้ข่อยงวดก่อนมันหลุดแล้ว
โอ
ป้าตะร้วยพร 200
ยแม่อันค่ะเจ้าทายออนไลน์บ่เอฟซีพอสิบูหัวงานของเงียเจ้ากระสอนเงากับ
เอาลง จ้ะ
โทรศัพท์เจ้ากระสอนเงากันหน่อยเนาะ
โอ๊ย สร้างก็แล้ว
เมื่อกี้ข่อยก็ว่าข่อยคือกันน่ะละงอกแงงอกแง
เออเพิ่นจะใส่ให้ใหญ่ๆให้เพิ่นใส่ใหญ่ๆให้ใส่ยาวๆลงมาเลย
คุณยายวรนาถ
เอา
โอเคโอเคโอเค
200
นี่เพิ่นเฮ็ดแบบงวดก่อนของเพิ่นเฮ็ดให้เฮา
อันนี้ไว้ยาวเอาแค่มุมเข้า
ครับเออเพิ่นเอาแต่แค่วงลีซื่อ
ให้มันเป็นวง
โอ้พี่จิ๋วว่าเพิ่งตี 5ค่ะขอบพระคุณมากๆนะคะพี่จิ๋วพี่จิ๋ว500
บอกขึ้น อะไรครับ
พ่อไปไหนเพิ่นมาพ่อไปไหน
อยากขึ้นไปไหน
พ่อจะไปหาผู้สาวเพื่อไปกับพ่อเลอะพ่อเจ๊กไหม ไป
เฮ้ยฟ้าเลยเอาน้องแม่
อือหืออือหือ
แม่จะเห็นงานแล้ว
จะไปหาพ่อเจ๊กไปสั่น
อ้วนอ้วนอ้วนมาก
เอาไปล้างลูกเอาไปล้างนี่ ขอผ่านหน้ากล่องนี้เด้อค่ะ
บ้านบ้านลูกไปจับหรอก
พี่เลิศได้ชุดเดียวค่ะป้าต้อย
บ้านละมุนละเมียไปตี
พี่เลิศเพิ่งได้ชุดค่ะ
ครับครับครับ